จริตของแม่เนี่ยศรัทธาคุณแม่สิริตรงที่ว่าท่านไม่ใช่แค่สอนท่านทำให้ดูอยู่ให้เห็นมันเลยเป็นฮีโร่ในใจแม่เช่นเดียวกันกับหลวงปู่ทองทำให้ดูอยู่ให้เห็นแม่ไม่ใช่คนที่เชื่อใครง่ายๆเพราะว่ามันถูกหลอกมาเยอะไงแต่ก็โชคดีที่เจอต้นแบบที่ดีแต่มาวันนี้เนี่ยแม่ก็ไม่ได้มองว่าแม่มีครูบาอาจารย์แค่สององค์ที่เป็นฮีโร่ในใจของแม่ในชาตินี้นะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแม่เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์แม่หมดเลยเพียงแต่แม่ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ชีวิตของใครเพียงแต่เราเคารพในความคิดคำพูดการกระทำของทุกคนเหตุผลแม่ก็คือมันเป็นบุญของเขาเขาจึงได้ในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้มันเป็นกรรมของเขาเขาจึงไม่ได้ในสิ่งที่คนอื่นได้ในบางเวลานายกได้ของเยอะเลยแต่นางขอไม่ได้อะไรเลยแต่ก็เช่นเดียวกันในบางเวลานายขอได้ทุกอย่างเลยแต่นางกอไม่ได้มันจะหาอะไรที่มันเป็นการยุติธรรมมีคนสงสัยและถามพระพุทธองค์ว่าในเรื่องของความยุติธรรมแต่พระพุทธองค์กล่าวว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ